สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายครับ วันนี้พามาชมครับว่า เลี้ยงหนูแบบคอนโดอย่างนี้นะครับ แบบนี้แบบนี้มันจะคลอดไหม คลอดแล้วมันจะกัดลูกไหมก็ดูนะครับนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่า ได้กี่ตัวนะครับ ลูกเริ่มดำแล้วนะครับ อันนี้แยกคลอดเดี่ยวนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเมียหนึ่งตัวนะครับทำบ้านให้เขา แต่เขาเอาเอาลูกเอาไว้ข้างนอกนะครับ เขาเอาลูกเอาไว้ข้างนอกนะครับผม นะครับ ลูกเขาอยู่เนี่ยครับ เกียรอยู่ดูครับ ไปอยู่ใกล้ลูกเขานะครับ พ่อแม่นะครับ นอนให้นมลูกนะครับผม ข้อดีของเลี้ยงหนูคอนโดก็ ประหยัดพื้นที่นะครับ ประหยัดพื้นที่แล้วก็ หนูจะไม่ตื่นคนเท่าไหร่นะครับ นะครับ อันนี้ก็คลอดได้ ไม่กี่วันนะครับ เริ่มดำนะครับผม คลอดได้ไม่กี่วันนะครับผม มีประมาณ หกตัวหรือเจ็ดตัวนี่แหละครับนะครับ นับเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ กำลังกกลูกเขานะครับนะครับ ก็มีอีกหลายกรงนะครับ ที่ทำไว้แล้วก็ เขากำลังเลี้ยงลูกให้นมลูกนะครับผม นะครับ ที่ฟาร์มก็ ทำให้ดูหลายรูปแบบนะครับ ลูกเขานะครับ กำลังให้นมกินลูกนะครับให้นม ลูกกินนมนะครับผม เมื่อกี้นับดูประมาณสักหกตัวหรือเจ็ดตัวนะครับ เขาทับกันไว้นะครับนะครับ มองไม่ชัดนะครับ แต่ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็ หนูขาวนี่ก็ คลอดเหมือนกันนะครับ ลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ แยกเอาไว้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านหน้านะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวขอเข็นรถเข็นแป๊บนึง นะครับ ฟาร์มก็มีไว้ให้ดูหลายอย่างนะครับ ไว้เป็นแนวทางเนาะนะครับผม ใครชอบแบบไหนก็เอาไปทำกันได้นะครับผม อันนี้จะเป็นห้อง เลี้ยงหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ที่ผมทำไว้นะครับ หนึ่งต่อหนึ่งก็มีนะครับ แยกคลอดเดี่ยวก็มีนะครับ อันนี้ด้านหน้า อ่ากว้าง รู้สึกหกสิบเซนนะครับเนี่ยครับหกสิบเซนนะครับ หกสิบเซน อ่า ยาวเมตรหนึ่งนะครับ แบ่งครึ่งก็ห้าสิบเซนนะครับ ก็เท่ากับห้าหกสิบคูณห้าสิบนะครับ อันนี้เป็นหนู แทงเผือกนะครับ ลูกเขาจะอยู่ในข้างในนะครับ ลูกเขาอยู่ด้านในนะครับผม นะครับจะเปิดให้ดูเขาจะมองลูกเขานิดนึง เพิ่มแสงนิดนึง ดูดูเขาอยู่ข้างในนู่นนะครับ ลูกเขาอยู่ในบ้านนะครับมีประมาณสี่ห้าตัวห้าตัว นะครับอันนี้แม่เขานะครับ อันนี้เปิดไฟให้ดูนะครับลูกเขาอยู่ข้างในนะครับผม นะครับ เอายาอะไรให้เขานะครับช่วงนี้หน้าหนาวนะครับ ตัวเมียนะครับนะครับ เลี้ยงลูกไว้นะครับ นะครับ ก็นอนกองกันอยู่ในข้างในนู่นนะครับ นะครับ ฝั่งนี้ก็มีนะครับ แยกคอดเดียวนะครับข้างบนก็มี มันก็มี ด้านกลางนู่นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ กับแยกคอดอ่าหนูแผงเผือกอีกตัวนึงนะครับ แยกไว้นะครับ นี่ แต่ตัวนี้เป็น สี สวยๆครับเป็นหนูป่านะครับ กับตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้แยกคอดเดียว เห็นหรือเปล่า ไม่รู้ว่าคลอดหรือยังนะครับ อยู่ในบ้านนะครับ อาจจะเป็นสีป่าหนูสายป่า สุดท้ายมันเป็นหนูแผงเผือกครับแยกคอดเดียวไว้ นี่ออกมาแล้วนะครับ ออกมาทักทายครับผม นะครับ เขาออกมาทักทาย นี่เป็นบ้านนะสีแปลก นี่ก็สีแปลกเหมือนกัน นอนอยู่ในบ้านนะครับนะครับ มีให้ดูหลายรูปแบบที่ฟาร์ม เลือกมาชมได้นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นห้องขุนนะครับขุนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไว้ เราส่งลูกค้านะครับนะครับผม ตัวนี้หนูโตไม่ทันนะ ลูกค้าอยากได้รุ่นใหญ่ๆนะครับ รุ่นพร้อมผสมรุ่นไซส์โลกว่าอะไรเงี้ยหนูโตไม่ทันนะครับผม นะครับ โตไม่ทันนะครับพ่อแม่พันธุ์ หนูเนื้อก็อยากได้หลักร้อยสองร้อยโลก็ไม่มีให้นะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็คลอดเหมือนกันนะครับนะครับผม ที่ปิดกระดาษไว้อะไรเงี้ยก็คลอดเหมือนกันนะครับ คอนโดนะครับ ทางนี้จะยาวหน่อยนะครับ มี ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งนี้เป็นห้องขุนนะครับ ห้องกว้างๆนี่เป็นห้องขุนนะครับ ห้องกว้างหน้าเมตรหนึ่งนี่จะเป็นห้องขุน มีอยู่เก้าห้อง ส่วนฝั่งนี้ หน้ากว้างห้าสิบลึกหกสิบนะครับ มีทั้งขุนเดียวนะครับ แยกคอดเดียว เลี้ยงหนึ่งต่อหนึ่ง มีทำไว้หลายอย่างนะครับทำไว้เป็นแนวทางนะครับ นะครับใครอยาก เอาไปทำ อ่า ก็ยินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับผมนะครับ ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆครับนะครับอันไหนไม่ดีก็แก้ไขปรับปรุงนะครับที่ฟาร์มนะครับ นะครับ ระบบน้ำก็ข้างบนนะครับนะครับผม เป็น cooler นะครับเป็นถังน้ำนะครับ ใช้ระบบลูกลอยนะครับถ้าน้ำ น้ำหมดน้ำจะเติมเองนะครับนะครับผม พอน้ำเต็มน้ำก็จะตัดระบบเองนะครับผม ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งบ่อวงกลมมันก็ใช้เป็นบ่อผสม แบบ อ่า ไม่แยกคอกแล้วก็ แบบแยกคอกก็มีนะครับฝั่งนู้นนะนะครับผม เนี่ยบ่อใหญ่นี่ก็เป็นห้องขุนแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นนะครับ นะครับ ผมจะไม่ทำเยอะนะครับนะครับทำน้อยๆพอที่ดูแลได้นะครับ นะครับว่า ผมดูแลเองไม่ได้เนาะ ผมก็ต้องให้คนมาช่วยเช่น จ้างคนมาให้ช่วยอาหารนะครับนะ แม่ก็ตรวจเช็คตอนกลางคืนนะครับแม่ก็ให้ด้วยอะไรเงี้ยครับ เวลาจับหนูส่งลูกค้าก็ให้หลานมาช่วยจับให้เงี้ยครับ แต่ก็ถามว่ามันก็ พอมีรายได้นะครับมาช่วยจ่ายค่าน้ำค่าน้ำ ค่าไฟ ในบ้านนะครับผมนะครับ มีเงินช่วยจ่าย ให้คนที่มาช่วยงานผมนะครับนะครับผม นะครับ มันไม่รวยเหมือนเป็นแสน หลักแสนหลักอะไรเหมือนในยูทงยูทูบหรอกครับนะครับ แต่ผมว่าถ้าเราเลี้ยงแล้วมัน สามารถ มีอาชีพเสริมเข้ามาใช้ในครัวเรือนเราได้นะครับ ขายหนูเนื้อวันละ สองสาม โลแล้วก็ได้เงินมาแล้วนะครับ สี่ร้อย ห้าร้อย หกร้อย ก็ว่าไปนะครับ นะครับ ก็มีเงินมาใช้จ่ายในครอบครัวเราละนะครับ ไม่ต้องไปยึดติดอะไร รายได้เป็นแสนเป็นอะไรหรอกครับนะครับ ให้อยู่อย่างพอเพียงของเรานี่แหละครับนะครับ อาหารก็ใช้ หาตามง่ายๆตามวัตถุดิบตาม หมู่บ้านเราชุมชนเราอะไรนะครับ อ่าชำแหละถ้าเรา ชำแหละเองเราก็ได้กำไรนะครับนะครับ หนูเนื้อเราไปขายให้เขาก็เรากำไรได้น้อยหน่อยแต่ก็ได้กำไรครับนะครับได้กำไรอยู่นะครับ นะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมนะครับ นะครับถ้าชอบก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเผื่อจะได้ไม่คลิป อ่า ใหม่ๆที่ผมเอาลงไว้เป็นแนวทางนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ